มาอยู่ในสังคมที่เขาจะนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะตั้งใจได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมจะต้องลงเรียนนะคะ เรียนฟรีก็เรียนได้นะคะ อย่างครูนุ่นนี่อย่างเงี้ยแต่งหน้า ครูนุ่นนี่ก็เสียตังค์ไปเรียนนะ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนแต่งหน้าเป็นอยู่แล้ว แต่ก็พอเราเสียเงินไปเรียนเราจะมีเทคนิคที่เขาจะสอนเรานะคะ ที่แบบว่ามันเป็น private หรือว่า เอ่อ สิ่งต่างๆที่ครูนุ่นนี่รู้ พวกนี้ครูนุ่นนี่ก็เรียนหมดเลยนะคะ อืม ปัจจุบันนี้ก็ยังเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอ่านหนังสือเอง เรียนฟรีอะไรเราก็ต้องเรียนนะคะ อืม เราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงอายุของคนที่ดูคอนเทนต์ของคุณนุ่นนี่เนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบห้า ไปจนถึงประมาณ สี่สิบห้า นะคะ เท่าที่คุณนุ่นนี่สังเกตดูจะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุดเลย ดังนั้นนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่กำลังพัฒนาตัวเองนะคะ ดังนั้นก็ต้อง invest ตัวเองอยู่เสมอไม่ให้ตกเทรนด์ เราอยู่ทั้งเด็กรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าด้วย อ่า ฟังเพลงจบไปหนึ่งเพลง อือหือ ฟังเพลงอะไรต่อดีอะนะคะ เพลงให้ฟังนะคะ มาฟังคลื่นกันดีกว่า มาฟังคลื่น สี่สามสอง กันดีกว่า เป็นคลื่น Alpha Wave จะช่วยในการ ฮีล นี่ คลื่น สี่สามสอง คลื่นความถี่โลกมันเป็นคลื่นที่จะช่วยให้คุณเข้าคลื่นอัลฟาได้นะ รู้ไหมอ่ะ คุณรู้ไหม อืม เที่ยงคืนแล้วว่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์แค่นี้แล้วได้ไหม จะไปนอนแล้ว อือหือ แนะนำว่า อ่ะ มีคำถามอะไร ตกลงระหว่างคอร์สการตลาดกับคอร์สดูไพ่ อยากจะให้มาไลฟ์เรื่องอะไรนะคะ ฝากตอบคำถามด้วย อืม แล้วเดี๋ยวจะมาแบบเนี้ย สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน ปกติตอนเช้าอะค่ะ ก็จะตื่นประมาณหกโมงครึ่ง เจ็ดโมงก็จะนั่งสมาธิ ไลฟ์นั่งสมาธิก็น่าจะดีนะ <laughs> โอเค วันนี้พูดแค่นี้ดีกว่า ร้องเพลงไหม เรามาร้องเพลงกันก่อนไปไหม ดีปะ ร้องเพลงอะไรดีอะ ตอนนี้ชอบเพลงนี้มากเลยอะ อืม ใครชอบเพลงนี้เหมือนเราบ้าง ฟังกัน
เธออาจจะเคยเจอคนที่เขาเสียใจ ถ้าเธอกลัวที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร
ส่งเข้านอนด้วยเพลงนี้นะคะ
นั่นไม่ใช่เรื่องของเรา
เออ ลืมบอกอีกอันหนึ่ง อันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะที่คุณต้องใช้
ใคร จากกันไป
อันหนึ่งที่สำคัญมากเลยที่คุณต้องใช้ในเรื่องของเวลาที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามเพิ่มคำศัพท์ดีๆไว้ในหัวของคุณนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนะเพิ่มคำศัพท์ที่ดีๆไว้ในหัวของคุณ มันจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นมากเลย เพราะว่าเราอ่ะมีเอ่อมนุษย์เราทุกคนอ่ะมันมีลักษณะพิเศษบางอย่างในการที่จะชอบคิดลบอะค่ะ ชอบจิตตกง่าย บางทีเราไปเจออะไรที่เราแบบหงุดหงิดไม่พอใจ เจอใครว่านิดนึง เจอกระทบกระทั่ง อะไรไม่พอใจ เห็นคนนู้นคนนี้ดูดีสวยจัง คิดอะไรจิตตกตลอดเวลา นั่นคือสาเหตุของมนุษย์ที่จะมีคลื่นพลังลบเข้ามาแทรกตลอดนะคะ ดังนั้นน่ะ การเพิ่มคำศัพท์ดีๆในหัวของคุณเสมอนะคะ การ self talk พูดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนหล่อ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมันปัง ฉันมันดี ฉันมันเลิศ ฉันมัน the best ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนรวย ฉันมีเงินทอง ฉันนู่นนั่นนี่อะไรที่มันจะแบบฟังแล้วดูดี ฟังแล้วทำให้เราแบบได้พลังบวกนะคะ พยายามเพิ่มคำศัพท์ดีๆในหัวของเรา ลดคำศัพท์ลบๆลงไปจากสมองของเรา ใช้การ self talk ใช้การ affirmation อันนี้ฝรั่งเขารู้อยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะเอาพวกความรู้เหล่านี้ที่ฝรั่งเขารู้กันนะคะ มาบอกคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ศาสตร์ไพ่ Oracle ใช้ Angel Number นะคะ ใช้ในเรื่องของการ Self Talk Affirmation ต่างๆ เราจะได้รู้นะคะว่าองค์ความรู้ที่ทำให้ฝรั่งเขาประสบความสำเร็จและเขาเก่งนะคะ ก้าวขึ้นแบบเปิดศักยภาพตัวเองตัวตนกันเนี่ย เขาทำยังไงนะคะ ก็คือว่าพยายามมั่นใจในตัวเอง เพิ่มคำศัพท์ดีๆในหัวของคุณ ให้คุณนะคะ เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง มี power นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่า positive thinking นะคะ คิดบวก อย่าคิดอะไรลบๆ อย่าคิดอะไรที่มันไม่สบายใจ แล้วก็อย่าฝ่อนะคะ แล้วก็พยายามมั่นใจ เอ่อ พยายามเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ แต่ว่าเราก็พึ่งองค์เทพของเราได้นะ เราเป็นสายมู เราก็ใช้ higher self inner self ของเรา ดังนั้นนะคะ การที่เราจะใช้กันเรื่องของการ self talk การพูดกับตัวเองในเชิงบวก การพูดชมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นการฝึกนะคะ แล้วก็พยายามเข้าสู่คลื่นอัลฟาเมื่อกี้เยอะๆด้วยนะคะ อันนี้มันจะช่วยได้เยอะมากเลยในการที่จะทำให้คุณน่ะเข้มแข็งแข็งแรง เรามาฟังเพลงกันก่อนไปนะคะ ก่อนวันนี้คุณนุนี่ส่งเพลงนี้เข้านอน หลังจากคุณนุนี่ส่งเพลงนี้เข้านอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณนุนี่จะเปิด affirmation ให้ฟัง affirmation ให้ฟังก่อนที่คุณจะ เอ่อ ไปนอน
เพราะวันเวลาเปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใคร
เราฟังเพลงนี้ก่อน อีกคนเข้ามา
คน เข้ามา
และฉันไม่เคย
แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา
คำสัญญาเธอฉันว่าไม่สำคัญ จะอยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ เดี๋ยวไว้เอาจะเข้มาดีดให้ฟัง ฉันมันเป็นคนแบบนี้ รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งตัว ใจมันยังรักเธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร ก็ไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้เธอรักเธอจนหมดใจ เพราะฉันไม่เคยจะ เพลงนี้เพราะใครชอบบ้าง ใครชอบเพลงนี้กดหัวใจมาหน่อย เพลงนี้ดีนะ เพลงนี้ฟังแล้วก็แบบว่ามันจะได้พลังบวกนะ เย้ ฉันมันเป็นคนแบบนี้นะคะ ของน้องบูมสหรัฐนะคะ เพราะมากเลย ใครชอบเพลงนี้เหมือนเรานะคะ กดหัวใจมาหน่อย อ่ะ จบวันนี้เดี๋ยวส่งเข้านอนด้วย affirmation นะคะ ก็ affirmation นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะฟังตอนกลางคืนได้เช่นกันนะคะ หรือว่าเราอาจจะฟังตอนเช้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณนุ้นนี่จะให้ฟังนะคะ มาฟังกัน เดี๋ยวเราฟังสั้นๆนะคะ แค่ประมาณสัก อืม แป๊บหนึ่งก่อน ก่อนที่เราจะไปนอนนะคะ มาค่ะ มาฟังกันนะ มาฟังกันนะ มาแล้วนะ พร้อมยัง มันจะเปิดให้ฟังแล้วนะ
คุณค่าของชีวิตที่ได้มาจากการขอบคุณตัวเอง ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณ รักนะ ฉันขอบคุณที่ฉันมีความรัก ฉันขอบคุณที่ฉันมีความหวังดีต่อผู้อื่น ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่อบอุ่น ฉันขอบคุณที่ฉันมีความใจดีมีเมตตา ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนใจกว้าง ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถให้กำลังใจผู้อื่นได้ ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย ฉันขอบคุณที่ฉันมีความเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น ฉันขอบคุณที่ฉันมีความเอาใจใส่ต่อผู้อื่น ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่รอบคอบ ฉันขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สบายที่มั่นคง ฉันขอบคุณที่ฉันมีความสงบสุขใจเย็น ฉันขอบคุณที่ฉันชอบช่วยเหลือผู้อื่น ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่ไว้ใจได้ ฉันขอบคุณที่ฉันกล้าตัดสินใจและกล้าหาญ ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่มีชีวิตชีวา ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนร่าเริง ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนสนุกสนาน ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนน่ารักสดใส ฉันขอบคุณที่ฉันเข้าสังคมได้ดี ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่มีความรู้สึกผ่อนคลาย ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนเปิดเผย ฉันขอบคุณที่ฉันรักการเรียนรู้ตลอดเวลา ฉันขอบคุณที่ฉันรักในการพัฒนาตนเอง ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นนักลงมือทำ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ จากกันไปด้วย เสียงขอบคุณก่อนนอนนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เวลาก่อนที่เราจะนอนเนาะ เราอาจจะตั้งจิตนิดนึง ห้า นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วก็ดีมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่เคยลองทำก็ลองอาจจะเริ่มทำโดยการตั้งจิตก่อนว่าพรุ่งนี้นะคะ เราอยากจะได้อะไร ให้เราตั้งจิตก่อนนอน ห้า นาที แล้วก็อาจจะหลับไปพร้อมกับเสียงที่เป็นพวกคำขอบคุณต่างๆ ให้ขอบคุณเตียงนอนนุ่มๆนะคะ ขอบคุณที่เราจะเจอสิ่งดีๆ วันพรุ่งนี้นะคะ ให้เริ่มต้นขอบคุณแบบเมื่อสักครู่ที่เมื่อกี้คุณโอนี่ลองเปิดให้ฟังคร่าวๆนะคะ มันจะเป็นการเพิ่มคำศัพท์ดีๆในหัวของเรานะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะลองเริ่มต้นดูนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ Good night ทุกคนนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดี พรุ่งนี้ตื่นมาสมหวังทุกคนค่ะ บ๊ายบาย